สังคมและบ้านเมืองใดให้การศึกษาที่ดีแก่เยาวชนได้อย่างครบถ้วนล้วนพอเหมาะกันทุกๆด้าน สังคมและบ้านเมืองนั้นก็จะมีพลเมืองที่มีคุณภาพ ซึ่งสามารถธำรงรักษาความเจริญมั่นคงของประเทศชาติไว้ และพัฒนาให้ก้าวต่อไปได้โดยตลอด ผู้มีหน้าที่จัดการศึกษาทุกๆคน จึงต้องถือว่า ตัวของท่านมีความรับผิดชอบต่อบ้านเมืองอยู่อย่างเต็มที่ ในอันที่จะต้องปฏิบัติหน้าที่ให้เที่ยงตรง ถูกต้อง สมบูรณ์ โดยเต็มกำลัง จะประมาทหรือละเลยมิได้
ภายใต้ฟ้าที่กว้างใหญ่ มีขุนเขาให้คนปีนป่าย อยากจะไปให้ไกลให้สุดดังใจฝัน พอหวังสูงจนเกินไป กลับเป็นทุกข์ท้อแท้ในใจ และดวงดาวไม่ใช่คำตอบที่ต้องการ
สวัสดีครับ พบกับผมอชิระระดับกุลและรายการปรัชญาชีวิตที่พอเพียงครับ ในมิติของการขับเคลื่อนสังคมนั้น ตั้งแต่สมัยโบราณมาแล้ว ทุกสังคมบนโลกใบนี้ ต่างก็ใช้การศึกษาเป็นแกนหลักในการพัฒนาคน เพื่อนำไปสู่การพัฒนาสังคม ชุมชน และประเทศชาติต่อไป จึงปฏิเสธไม่ได้ครับว่า สถานศึกษาล้วนเป็นส่วนสำคัญในการสร้างชาติ และกำหนดทิศทางของประเทศวันนี้เรามีอีกหนึ่งตัวอย่างของสถานศึกษาที่ไม่เพียงแต่ทำหน้าที่ในการบ่มเพาะเมล็ดพันธุ์แห่งความรู้เพื่อคืนสู่สังคม แต่ยังได้น้อมนำปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้ในการบริหารจัดการศึกษา และได้ยึดเป็นพันธกิจหลักในการที่จะส่งเสริมองค์ความรู้เหล่านี้ไปสู่ชุมชนและสังคมโดยรอบ ในยุทธศาสตร์ของแผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติ สังคมไทยได้อัญเชิญหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง มาประยุกต์ใช้อย่างกว้างขวางในทุกระดับ ตั้งแต่ระดับปัจเจก ครอบครัว ชุมชน สังคม จนถึงระดับประเทศ ซึ่งได้มีส่วนเสริมสร้างภูมิคุ้มกัน และช่วยให้สังคมไทยสามารถยืนหยัดอยู่ได้อย่างมั่นคง ท่ามกลางกระแสการเปลี่ยนแปลงของโลก เช่นเดียวกับยุทธศาสตร์ทางการศึกษาได้น้อมนำทฤษฎีเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้ในการจัดระบบการศึกษา ครอบคลุมในทุกมิติอย่างเต็มรูปแบบ
ในเรื่องการจัดการศึกษาปัจจุบันเนี่ยเราต้องสร้างเด็กหรือเยาวชนเนี่ยไปเป็นคนหลักๆ หรือเป็นพลเมืองดีของประเทศไทยเรา แต่นี้ถ้าได้แนวเศรษฐกิจพอเพียง ซึ่งพระบาทสมเด็จเจ้าอยู่หัวทรงพระราชทานให้กับพวกเราให้เป็นแนวทางที่จะดำเนินชีวิตเนี่ยผมคิดว่าจะได้ประโยชน์มากที่สุด ผมเองมารับตำแหน่งอธิการบดีตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบหก ก็คิดอยู่แล้วว่าเราจะต้องหาทาง ใช้คำว่าสืบทอด แนวพระดำริของพระพระบาทสมเด็จเจ้าอยู่หัวให้ไปถึง เด็กๆเยาวชนแล้วก็พี่น้องประชาชนให้มากที่สุด ประกอบกับ ปี สองร้อยสี่สิบเจ็ด หรือ สี่สิบแปด เนี่ยนะครับ เเราได้เชิญ วิทยากรมา ให้ข้อมูลกับนักศึกษาปริญญาโทหลักสูตรยุทธศาสตร์การพัฒนา ก็ได้ท่านอาจารย์วิวัฒน์ สัญญกำธรมาเป็นวิทยากรด้วยเนี่ย พอผมไปนั่งฟังแล้วก็ทราบถึงท่านอาจารย์วิวัฒน์เนี่ยได้ ตามเสด็จในหลวงเนี่ยถึงไม่น้อยกว่า สิบห้าสิบหก ปีเนี่ย ก็เลยชวน ท่านเนี่ยไปดูแคมปัสใหม่ของเราที่บางคล้า ว่าเรามีพื้นที่ประมาณห้าร้อยไร่เนี่ยมหาลัยต้องการที่จะจัดตั้งเป็นศูนย์เรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงก่อน นะท่านก็ให้คำแนะนำอย่างดีงั้นเราก็ได้ เริ่มตรงปี สองร้อยสี่สิบแปด เนี่ยนะครับ ประกอบกับสำนักงบประมาณเนี่ยได้เห็นความสำคัญ ที่มหาลัยในช่วงนั้นจะ สืบทอดแนวพระดำริเรื่องเศรษฐกิจพอเพียง ก็ได้จัดสรรงบประมาณให้ มาเป็นปีเริ่มต้นเลยนะฮะทำให้ ศูนย์เรียนรู้นี่เข้มแข็งแล้วพอปี สองร้อยห้าสิบ เนี่ย ก็เลยตั้งเป็นสถาบันเศรษฐกิจพอเพียงโดยสภามหาวิทยาลัย ตั้งเป็นส่วนงานภายใน ซึ่งตอนนี้ สถาบันก็เข้มแข็งแล้วก็ เพื่อนมหาวิทยาลัยราชภัฏหลายแห่งก็ได้มาร่วมเรียนรู้กันแล้วก็ นำไปขยายผลกันนะครับ
พระราชาแล้วก็ปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้ในการบริหารในการจัดการ นะฮะการเรียนการสอนแล้วก็กิจกรรมต่างๆแล้วก็การบริการวิชาการแก่ท้องถิ่นจุดนี้แหละฮะเป็นจุดที่สำคัญคือความศรัทธาที่มีต่อพระองค์ท่านที่จะน้อมนำศาสตร์ของพระราชาแล้วก็ปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงเนี่ยนำมาเขียนเป็นตำราลงบนแผ่นดินแล้วก็เขียนเข้าไปในใจของนักเรียนนักศึกษาแล้วก็บุคลากรทุกคนนะครับเรียกว่าให้ทุกคนระเบิดจากข้างใน นะครับแล้วก็พัฒนาคนนะครับซึ่งพระองค์ท่านเนี่ยได้รับรางวัลความสำเร็จสูงสุดด้านการพัฒนามนุษย์นะครับมนุษย์ซึ่งราชภัฏหรือวิทยาลัยครูเดิมเนี่ยเป็นสถาบันในการอบรมบ่มเพาะกุลบุตรกุลธิดานะครับเหมือนกับในพระราชนิพนธ์พระมหาชนกเลย นะครับเราจึงน้อมนำเรื่องนี้ครับมาใช้ใน เป็นจุด จุดแรกเป็นพลังในการเริ่มต้นย่างก้าวตามรอยเท้าพ่อ สิ่งที่มหาวิทยาลัยราชภัฏราชนครินทร์นำปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้ มีอยู่หลายเรื่องด้วยกันนะครับโดยเฉพาะเรื่องของการบริหารจัดการระดับมหาวิทยาลัยนะครับเรื่องนี้สภามหาวิทยาลัยราชภัฏราชนครินทร์นะครับให้ความสำคัญแล้วก็ตระหนักถึงนะครับสิ่งที่พระเจ้าอยู่หัวทรงสอนให้กับคนไทยโดยเฉพาะราชภัฏนะครับสภามหาวิทยาลัยก็เลยตั้งหน่วยงานขึ้นมาเรียกว่าสถาบันเศรษฐกิจพอเพียงมหาวิทยาลัยราชภัฏราชนครินทร์นะครับเป็นหน่วยงาน เรียกว่าเป็นหน่วยงานอิสระนะครับมีการบริหารจัดการคล่องตัวเป็นส่วนงานภายในเทียบเท่ากับคณะต่างๆนะครับแล้วก็ผู้บริหารระดับสูงท่านอธิการบดีและรองอธิการบดีผู้บริหารทุกระดับทุกฝ่ายครับก็ให้ความสำคัญเรื่องเศรษฐกิจพอเพียงนะครับแล้วก็นำปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงนะครับขึ้นมาเป็นเรื่องของเอกลักษณ์เป็นอัตลักษณ์ของมหาวิทยาลัยแล้วก็เป็นเครื่องมือในการที่จะเผยแพร่ไปสู่นักศึกษาบุคลากรแล้วก็ประชาชนในพื้นที่ ราชภัฏราชนครินทร์นะครับ นำปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้ในการจัดการเรียนการสอน ประการที่หนึ่งนะครับก็คือมหาวิทยาลัย มีการ พัฒนาวิชาการเรียนรู้นะครับหมายถึงรายวิชาหนึ่งเรียกว่าวิชาเศรษฐกิจพอเพียงนะครับที่เป็นรายวิชาในหมวดการศึกษาทั่วไปตอนนี้ก็มีสอนในมหาวิทยาลัยนะครับทุกคณะนะครับแล้วต่อไปมหาวิทยาลัยก็จะพัฒนาวิชานี้ แล้วก็ให้นักศึกษาทุกคนนะครับได้เรียนทฤษฎีในรายวิชานี้แล้วก็ให้นักศึกษาทุกคนที่ได้เรียนเนี่ยไปลงฝึกปฏิบัติจริง นะครับใน ในศูนย์ฝึกประสบการณ์ด้านด้านเศรษฐกิจพอเพียงของมหาวิทยาลัยแล้วก็ยังออกไปนอกสถานที่ด้วยนั่นหมายความว่าเรียนทั้งทฤษฎีของพระเจ้าอยู่หัวด้วยแล้วก็ลงมือปฏิบัติตามแนวทางของพระเจ้าอยู่หัวด้วยอันนี้คือเรื่องที่หนึ่ง เรื่องที่สองนะครับที่นำมาใช้ในการพัฒนาคุณภาพนักศึกษาเนี่ยก็คือเรื่องของนโยบายหลักของมหาวิทยาลัยเลยนะครับที่กำหนดเป็นอัตลักษณ์ของมหาวิทยาลัยเรื่องเศรษฐกิจพอเพียง นะครับมหาวิทยาลัยก็ได้กำหนดนโยบายนี้แล้วก็มีการแปลงนโยบายนี้ลงไปสู่คณะต่างๆนะครับในคณะวิชาต่างๆคณะวิชาต่างๆก็ได้ไปจัดกิจกรรมการเรียนรู้นะครับเรื่องเศรษฐกิจพอเพียงนะครับไปทุกคณะของมหาวิทยาลัยนะครับแล้วก็มีการจัดสัมมนางานวิชาการระดับประเทศทุกปีนะครับที่เอาเรื่องปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงไปใช้ในการทำงานวิจัยและก็งานวิชาการนะครับซึ่งพัฒนาทั้งท้องถิ่นด้วยพัฒนาทั้งนักศึกษาด้วยแล้วก็พัฒนาคุณภาพของคณาจารย์ด้วย นะครับอันนี้ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งอีกเรื่องหนึ่งก็คือ มหาวิทยาลัยราชภัฏราชนครินทร์นะครับ นำเรื่องของปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้ที่มีตัวอย่างชัดเจนนะครับเห็นผลแล้วก็มีการเผยแพร่ไปยังคณะอื่นๆด้วยก็คือสาขาวิชาการท่องเที่ยวและการโรงแรมนะครับได้นำ รายวิชาเนี่ยครับมาใช้ในการเรียนการสอนไม่ว่าจะเป็นวิชาด้านการท่องเที่ยวหรือวิชาการโรงแรมนะครับเราก็นำเศรษฐกิจพอเพียงนะครับมาใช้ในการเรียนการสอนอย่างเช่นวิชาการพัฒนาการท่องเที่ยว พัฒนาท่องเที่ยวยังไงให้เดินตามรอยเท้าพ่อให้เกิดความยั่งยืนในชุมชนที่แท้จริง แล้วก็นำความเจริญความทันสมัยเนี่ยมาใช้ให้เกิดประโยชน์ในการพัฒนาท่องเที่ยวให้เกิดความยั่งยืนนะครับ อันนี้ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งนะครับแล้วก็นอกจากนั้นยังมีศูนย์ฝึกประสบการณ์นะครับด้านการท่องเที่ยวและการโรงแรมนะครับเรียกว่าเป็นโรงแรมของราชภัฏเป็นศูนย์ฝึกของนักศึกษาในสาขานี้นะครับ ก็ทำเป็นตัวอย่างนะครับทั้งเรื่องของการจัดการสิ่งแวดล้อมทำให้เป็นโรงแรมสีเขียวนะครับโดยใช้ไม้ท้องถิ่นในเมืองไทยนะครับทำยังไงแล้วก็นำขยะนะครับจากโรงครัวมาจัดการเป็นเรื่องของสิ่งแวดล้อมการบำบัดขยะการจัดการขยะนะครับเอามาทำน้ำหมักชีวภาพเอาเปลือกมะนาวมาหมักนะครับแล้วก็เอาน้ำส้มธรรมชาตินะครับจาก จากการหมักเนี่ยมาทำเป็นน้ำยาอเนกอเนกประสงค์นะครับทำเป็นน้ำยาล้างจานนะครับแล้วก็ใช้จริงในในโรงแรมงั้นนักท่องเที่ยว ผู้พักโรงแรมที่มาที่บางปะกงปาร์คที่ศูนย์ฝึกก็จะได้ใช้ แชมพูที่จากผลิตจากในในโรงแรมใช้สบู่จากโรงแรมนะครับแถมยังมีผักด้วยผักปลอดสารพิษที่อยู่ในโรงแรมแล้วก็ทำให้ดูมีป่าไม้จริง อย่างฮะที่ให้อากาศบริสุทธิ์นะฮะงั้นเราก็นำศาสตร์พระราชานี่แหละเศรษฐกิจพอเพียงนี่แหละมาปฏิบัติจริงในมหาวิทยาลัยแล้วก็เป็นตัวอย่างเป็นศูนย์การเรียนรู้ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นนักศึกษาในมหาวิทยาลัยนะครับก็จะได้เรียนรู้จากการเรียนการสอนจริงนะครับได้เรียนรู้จากห้องเรียนธรรมชาติที่มีชีวิตจริงๆ นะครับแล้วก็ได้ลงมือปฏิบัติจริง สิ่งเหล่านี้จึงทำให้ มหาวิทยาลัยเนี่ยขับเคลื่อนนะครับไปสู่เป้าหมายของความพอเพียงโดย มีสภาพแวดล้อมในการเรียนรู้ที่เหมาะสมนะครับของมหาวิทยาลัยที่สร้างขึ้นมา การเขียนตำราลงบนแผ่นดินของมหาวิทยาลัยราชภัฏราชนครินทร์นะครับเนื่องจากว่าพระองค์ท่านเนี่ยมีการศึกษางานเอกสารงานวิจัยมีพระราชดำรัสมีพระราชดำริเยอะแยะมากมายเลยนะครับแต่การพิสูจน์ให้คนเชื่อในแนวทางเนี่ยนอกจากตำราวิชาการและเอกสารที่พระองค์ท่านได้รวบรวมแล้วแล้วก็พระองค์ท่านก็เขียนตำราเป็นตำราเล่มใหญ่เลยทั่วแผ่นดินไทยหกตำราที่อยู่ทั่วทุกภูมิภาคที่เหมาะสมกับภูมิสังคมของแต่ละภาคนะครับที่เรียกว่าศูนย์การเรียนรู้หรือพิพิธภัณฑ์ธรรมชาติที่มีชีวิตเนี่ยนะครับแล้วก็มีอีก สี่พัน โครงการทั่วแผ่นดินเนี่ยครับ งั้นสิ่งที่ราชภัฏจะต้องนำมาทำก็คือทั้งองค์ความรู้ที่พระเจ้าอยู่หัวทรงคิดเอาไว้นะครับในตำราในสื่อต่างๆนะครับแล้วก็ตัวอย่างของความสำเร็จที่พระองค์ท่านทำเรา เราก็เอาสองอย่างเนี่ยฮะมาเขียนตำราลงบนแผ่นดินจริงๆนะครับถ้าเราจะเปลี่ยนแปลงระบบการศึกษาให้คนเชื่อมั่นแล้วก็เดินทางตามในแนวทางเนี่ยนะครับงั้นมหาวิทยาลัยราชภัฏราชนครินทร์ก็ เขียนตำราลงบนแผ่นดินโดยนะครับ น้อมนำศาสตร์พระราชาครับ มาทำเป็น ห้องเรียนการเรียนรู้ทางธรรมชาติที่ราชภัฏที่บางคล้านะครับเราก็จำลองภูเขาขึ้นมานะครับจริงๆนะครับเราเขียนลงกระดาษก่อนแล้วเอาจากกระดาษเนี่ยตำราในกระดาษมาเขียนลงบนแผ่นดินสร้างเป็นภูเขาจำลองขึ้นมาสามลูกนะครับเขาใหญ่นครนายกเขาใหญ่ปราจีนบุรีนะฮะเขาอ่างฤาไนซึ่งเป็นต้นกำเนิดของแม่น้ำบางปะกงแล้วเราก็ปลูกป่าสามอย่างประโยชน์สี่อย่างตามแนวทางของพระเจ้าอยู่หัวลงบนภูเขานี้เป็นป่าต้นน้ำ เกิดน้ำนะฮะมีต้นน้ำก็ไหลลงมาที่ราบลุ่มนะครับมีนาข้าวเป็นนาข้าวอินทรีย์นะครับปลอดสารพิษ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เดินตามแนวทางที่พระเจ้าอยู่หัวบอกว่าอย่าใช้นะสารพิษสารเคมีมันสะสมไว้ในดินเยอะอย่างเงี้ยนะครับเราก็เอาสิ่งที่พระเจ้าอยู่หัวตรัสไว้นะครับวาจาอันมีปาฏิหาริย์ของพระเจ้าอยู่หัวเนี่ยมิบังควรหายไปในอากาศเราก็เอามาทำจริงๆ นะครับลงบนแผ่นดินจริงๆในผืนน้ำในแผ่นดินนะครับแล้วก็ไปทำเรื่องอ่าวไทยด้วยนะครับแล้วก็ทำจำลองเป็นสภาพภูมิประเทศนะครับเหมือนทะเลเหมือนอ่าวไทยแล้วก็มีครบทั้งจากภูผาไปสู่มหานาทีจากเขาใหญ่ผ่านทุ่งข้าวสู่อ่าวไทยแล้วตลอดจากต้นน้ำกลางน้ำปลายน้ำก็มีฐานการเรียนรู้เรื่องของศาสตร์พระราชาไม่ว่าจะเป็นเรื่องป่าสามอย่างประโยชน์สี่อย่างเรื่องการจัดการดินการจัดการน้ำและที่สำคัญคือการเขียนตำราลงไปในใจคน นะครับ เหมือนกับว่าถ้าจะปลูกต้นไม้เนี่ยต้องปลูกลงไปในใจคนเสียก่อนนะครับเราจึงมีการฝึกอบรมคนนะครับทั้งบุคลากรภายในแล้วก็ภายนอกนะครับโดยเฉพาะนักศึกษาของเรานะครับเราก็ให้นักศึกษาทุกคนได้เรียนรู้เรื่องนี้ซึ่งเป็นเครื่องมือที่สำคัญในการที่เขาจะไปเขียนตำราลงบนแผ่นดินต่อเพราะฉะนั้นเราก็เขียนเข้าไปในใจของคนของนักศึกษาของคนที่เรียกว่าคนของพระราชาข้าของแผ่นดินที่เรียกว่าราชภัฏเนี่ยครับ
เพราะการเป็นสถาบันอุดมศึกษา ที่มุ่งผลิตบัณฑิตเพื่อรับใช้ชุมชน วันนี้ ทิศทางของการเชื่อมโยงการศึกษา จากมหาวิทยาลัยสู่สังคม อันเป็นอีกหนึ่งพันธกิจหลัก ในการให้บริการวิชาการแก่ชุมชน จึงเกิดขึ้นอย่างเป็นรูปธรรม
พระเจ้าอยู่หัวนะครับ ตรัสไว้ในเรื่องของการพัฒนาการศึกษานะครับเพื่อการพัฒนาท้องถิ่นนะครับซึ่งพระองค์ท่านเนี่ยได้ทำให้ ให้เป็นตัวอย่างอยู่แล้วนะครับในการพัฒนาสิ่งที่มหาวิทยาลัยราชภัฏราชนครินทร์น้อมนำเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้ในการพัฒนาท้องถิ่นนะครับเรายึดหลักอยู่สองประการนะครับเรื่องแรกนะครับมหาวิทยาลัยต้องมีความรู้ความเข้าใจความรอบรู้รอบคอบแล้วก็ระมัดระวังวิชาการที่จะเอามาใช้นะครับเราจึงเคารพแล้วก็ยกย่องนะครับแล้วก็นำภูมิปัญญาท้องถิ่น นะครับมาใช้ในการพัฒนา แล้วก็นำศาสตร์ของพระราชานะครับเพราะฉะนั้นเงื่อนไขแรกคือเรื่องของความรู้ที่จะนำไปพัฒนาเราก็ศึกษาศาสตร์พระราชาต่างๆนะครับเรื่องที่สองเมื่อเรารู้แล้วเราต้อง ลงมือทำด้วยต้องขยันต้องเพียรด้วยเราจึงใช้เงื่อนไขความรู้กับคุณธรรมลงไปพัฒนานะครับอย่างเช่นชุมชน นะครับที่เราไปพัฒนาเรียกว่าเป็นชุมชนต้นน้ำที่อยู่อำเภอสนามชัยเขตนะครับที่นั่นเหมาะกับเรื่องของการปลูกป่าเรื่องของการทำการเกษตรแบบอินทรีย์นะครับเราก็นำองค์ความรู้ที่ได้นะครับจากพระองค์ท่านเนี่ยไปพัฒนาชุมชนที่นั่นมีตัวอย่างของความสำเร็จเกษตรกรที่ประสบความสำเร็จที่ดำเนินชีวิตตามรอยเท้าพ่อนะครับเกิดป่าขึ้นจริงนะฮะเกิดอาหารเกิดข้าวเกิดผักที่ปลอดภัยปลอดสารพิษแล้วก็เกิดการแบ่งปันกันนะครับการแลกเปลี่ยนเมล็ดพันธุ์พืชแล้วก็มีการพัฒนาจนกระทั่งการค้าขายนะครับอย่างนี้ก็มีตัวอย่างที่ที่เราไปขับเคลื่อนจริงในในชุมชนที่เป็นต้นน้ำนะครับมีนาข้าวอินทรีย์ที่เกิดขึ้นจริงในพื้นที่ราบลุ่มของแม่น้ำบางปะกงนอกจากนั้นคำว่าชุมชนเนี่ยไม่ได้หมายความว่าเป็นหมู่บ้านเท่านั้นหรือเป็นบุคคลแต่หมายถึงวัดหมายถึง ธุรกิจในท้องถิ่นด้วยนะครับเราก็มีการนำ ปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงเนี่ยครับไปใช้ในการบริหารจัดการธุรกิจที่เรียกว่าเป็นธุรกิจการท่องเที่ยวธุรกิจรีสอร์ทที่พักแรมเนี่ยนะครับเรียกว่าชื่อเดวารีสอร์ทนะครับที่ริมแม่น้ำบางปะกงที่อำเภอคลองเขื่อนนะครับเราก็นำศาสตร์ของพระราชาเนี่ยฮะแล้วก็กิจกรรมต่างๆเนี่ยไปใช้ในการบริหารจัดการรีสอร์ทไม่ให้มีผลกระทบต่อต่อแม่น้ำต่อลำคลองแล้วก็ใช้การท่องเที่ยวเนี่ยเป็นเครื่องมือในการไปพัฒนาคุณภาพคนนะครับนักเรียนศูนย์เด็กเล็กโรงเรียนชุมชนนะครับแล้วก็มีวัดเป็นศูนย์กลางในการพัฒนาด้วยนะครับแล้วก็ไปเชื่อมโยงกับภูมิปัญญา เรื่องของวิถี ชาวสวนวิถีการเกษตรวิถีวัฒนธรรมอารยธรรมลุ่มน้ำบางปะกงเนี่ยเราก็ใช้การท่องเที่ยวใช้การโรงแรมนะครับเป็นเครื่องมือในการไปพัฒนาให้เกิดความยั่งยืนตามแนวทางของพระเจ้าอยู่หัวนะครับลงไปที่ทะเลนะครับที่อำเภอบางปะกงเขาก็ใช้จุลินทรีย์ใช้ภูมิปัญญาท้องถิ่นทำบ้านปลาทำก่ำทำซังทำลูกระเบิดจุลินทรีย์ไปฟื้นฟูไปบำบัดน้ำเสียในทะเลนะครับเกิดอาหารเกิดหนอนแดงไรแดงอะไรเงี้ยฮะเกิดขึ้นในในชายฝั่งทะเลก็เกิดความอุดมสมบูรณ์เรื่องของความมั่งคั่งของแหล่งอาหารทางทะเล ตลอดยาวไปถึงที่ชุมชนที่บางละมุงนะครับงั้นอันนี้คือสิ่งที่มหาวิทยาลัยราชภัฏราชนครินทร์ทำตั้งแต่เรียกว่าต้นน้ำนะครับ ที่เป็นเรื่องของภูมิประเทศเรื่องป่าเขาลำเนาไพรนะครับเรื่องของวิถีของคนที่อยู่ต้นน้ำแล้วก็วิถีเกษตรวิถีชาวสวนแล้วก็ไปลงไปหาพี่น้องชาวประมงชาวเลที่อยู่ชายฝั่ง อ่าวไทยของเราครับ
จากองค์ความรู้ที่ถูกบ่มเพาะ และนำไปสู่กระบวนการจัดการศึกษา ที่เน้นไปที่กระบวนการพัฒนาความคิด ยกระดับสติปัญญา เพื่อให้ผู้เรียนได้รู้ และเข้าถึงแกนกลางของปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง วันนี้ ดอกผลแห่งความสำเร็จจากความเพียรพยายามได้ผลิบาน และเป็นแบบอย่างให้สังคมได้เรียนรู้
ความสำเร็จของโครงการที่เรานำเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้ในมหาวิทยาลัยนะครับ เรื่องแรก สิ่งที่เราน้อมนำเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้ก็คือ เรามาใช้ในการพัฒนาคนนะครับมหาวิทยาลัยนี่มีหน้าที่ในการสร้างคนให้เป็นคนสร้างคนให้เป็นมนุษย์ที่มีความสมบูรณ์นะครับทั้งกาย ทั้งจิตทั้งปัญญาด้วยนะครับสิ่งที่เกิดการเปลี่ยนแปลงแล้วเนี่ยเรามีตัวอย่างของความสำเร็จที่เป็นบุคคลนะครับไม่ว่าจะเป็น นักศึกษา นะครับ ครูบาอาจารย์ผู้บริหาร นะครับชาวนาชาวไร่นักประกอบการธุรกิจในท้องถิ่น นะครับอันนี้ก็เกิดตัวอย่างของความสำเร็จนะครับในระดับบุคคลซึ่งนี่คือเป้าหมายของพระองค์ท่านนะครับที่ท่านได้รับยกย่องว่าได้รับรางวัลความสำเร็จสูงสุดด้านการพัฒนามนุษย์เพราะฉะนั้นถ้าเราสร้างคนคนเหล่านี้แหละครับจะไปสร้างงานไปสร้างความมั่นคงยั่งยืนในแผ่นดินนะครับอันนี้ก็คือความสำเร็จประการที่หนึ่ง นะครับประการที่สองนะครับ ภายในมหาวิทยาลัยเองนะครับเรามีการน้อมนำศาสตร์พระราชามา มาจัดการดินดินเสื่อมโทรมดินเปรี้ยวน้ำเปรี้ยวและเราใช้ศาสตร์พระราชาเนี่ยมาปรับปรุงมาพัฒนานะครับโดยใช้ไม่ใช้ปฏิเสธเรื่องเคมี สารพิษทั้งหมดแต่เราเชื่อพระเจ้าอยู่หัวแล้วเอาเรื่องนี้มาฟื้นฟูแผ่นดินให้เป็นแผ่นดินที่พร้อมที่จะปลูกทุกอย่างลงไปแล้วก็อุดมสมบูรณ์ไม่มีเคมีไม่มีสารพิษเลยเพราะฉะนั้นสิ่งที่ตามมาเรื่องเหล่านี้ก็คือเรื่องสภาพแวดล้อมด้านกายภาพด้าน physical นี่นะครับด้านกายภาพเนี่ยมันเกิดการเปลี่ยนแปลงจริงทั้งในมหาวิทยาลัยทั้งในเมืองแล้วก็ที่บางคล้า นะครับเกิดความหลากหลายทางชีวภาพที่ว่า biodiversity เนี่ยเกิดขึ้นจริงนะครับในน้ำมีปลาในนามีข้าวบนเขามีป่านะครับ มีข้าวก็มีกิน ดินก็มีเดินให้สะอาดข้าวมีกินดินมีเดินตะวันมีส่องพี่น้องเครือข่ายมีเสร็จเห็ดยังมีเลยเห็ดยังมีเก็บเลยนะครับก็ทุกอย่างก็อุดมสมบูรณ์งั้นเรื่องกายภาพก็ฟื้นฟูขึ้นมาอันที่สามสิ่งที่เกิดขึ้นจริงที่เป็นตัวอย่างความสำเร็จเนี่ยเราจะเชื่อมโยงเครือข่ายคนที่ทำเรื่องเศรษฐกิจพอเพียงนะครับตั้งแต่ต้นน้ำกลางน้ำปลายน้ำเนี่ยเกิดเครือข่ายของความพอเพียงที่เดินตามรอยเท้าพ่อเนี่ยมีคนฟื้นฟูป่าต้นน้ำไม่ให้น้ำมันหลากลงมาท่วมบนข้างล่างเนี่ยมีจริงนะครับแล้วก็ในลุ่มน้ำตอนกลางเนี่ยที่ราบลุ่มก็มีคนที่รักษาวิถีคลองวิถีน้ำวิถีสวนวิถีการเกษตรนะครับแล้วก็วิถีธุรกิจที่คำนึงถึงแผ่นดินแผ่นผืนน้ำเนี่ยนะครับก็มีจริงแล้วก็เกิดเครือข่ายที่อยู่ชายฝั่งแล้วคนต้นน้ำกลางน้ำปลายน้ำเหล่านี้ก็ได้มีโอกาสได้มาพบกันได้มาเจอกันแล้วก็มาร่วมกันพลิกฟื้นแผ่นดิน นะครับ จากเขาใหญ่ผ่านทุ่งข้าวสู่อ่าวไทยเนี่ยเดินตามรอยเท้าพ่อ นี่แหละผมเชื่อว่าสิ่งที่พระเจ้าอยู่หัวมีพระราชประสงค์ก็คือความสามัคคี ของคนไม่ว่าคุณจะอยู่ที่ใดก็แล้วแต่ อันนี้คือความสำเร็จที่พระเจ้าอยู่หัวต้องการ นะครับความสุขที่พระเจ้าอยู่หัวต้องการ คือสิ่งที่ราชภัฏเนี่ยได้นำศาสตร์พระราชาเนี่ยไปเขียนลงในใจคนแล้วก็ไปเขียนลงบนแผ่นดิน แล้วคนไทย ทุกคนนะครับก็จะ มีความ สามัคคีและก็มีความสุขความสุขของประชาชนของแผ่นดินเนี่ยคือความสุขของพระเจ้าอยู่หัวอันนี้คือสิ่งที่มหาวิทยาลัยได้ได้ทำให้เกิดความสำเร็จขึ้นจริงเป็นตัวอย่างที่พร้อมที่จะทำให้เกิดการเรียนรู้แล้วก็ขยายผล ไปสู่ลุ่มน้ำอื่นนะครับไปสู่เครือข่ายการศึกษา นะครับทั่วประเทศ
ก็ตอนนี้นะคะศึกษาอยู่ชั้นปีที่สามค่ะสาขาวิชาการท่องเที่ยวและการโรงแรมค่ะ มหาวิทยาลัยราชภัฏราชนครินทร์ค่ะเศรษฐกิจพอเพียงนะคะสำหรับตัวของขออนุญาตแทนตัวเองว่าใบเฟิร์นเลยนะคะสำหรับใบเฟิร์นเองเนี่ย มีความคิดว่าเศรษฐกิจพอเพียงคือการพอกินพอใช้พออยู่ซึ่งถ้าเกิดเอามา พัฒนาแล้วก็ต่อยอดกับอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวการโรงแรมเนี่ยจะสามารถทำให้เรามีแนวคิดการท่องเที่ยวการโรงแรมในแง่มุมใหม่ๆขึ้นค่ะในชีวิตประจำวันเนี่ยเศรษฐกิจพอเพียงสามารถนำมาช่วยให้เราเนี่ย ทำอะไรด้วยความระมัดระวังมากขึ้นแล้วก็รู้จักคิดให้ละเอียดรอบคอบแล้วก็ใช้ชีวิตได้อย่างพอเพียงมากขึ้นค่ะสมัยนี้ถึงจะเป็นยุคโลกาภิวัตน์จริงแต่ถ้าเกิดว่า เราเนี่ยตามกระแสของยุคโลกาโลกาภิวัตน์มากเกินไปเนี่ยจนลืมวิถีชีวิตเดิมๆของเราเนี่ยก็เหมือนกับการลืม เอ่ออัตลักษณ์เก่าๆของเราไปค่ะ
การเรียนรู้เกี่ยวกับเศรษฐกิจพอเพียง จะเรียนรู้เรื่องว่าการใช้ชีวิตอย่างพอเพียงนะครับ แล้วก็การ ไม่ แบบมีความประมาณตนนะครับ พอเพียงอยู่กับตนเอง ไม่อยากได้อยากมีจนมากเกินไปครับ ส่วนใหญ่แล้วเพื่อนๆที่มาเรียนกันก็จะขับรถกันมาอะไรประมาณนี้นะครับ แต่เราก็คือช่วยลดโลกร้อนประหยัดพอเพียงก็คืออาจจะเป็นปั่นจักรยานมานะครับ ใช้วัสดุในการเรียนอย่างคุ้มค่าที่สุด ชีวิตคนส่วนใหญ่ก็อยู่กับความสะดวกสบายนะครับฟุ้งเฟ้อฟุ่มเฟือยไปวันๆนะครับ ก็เศรษฐกิจพอเพียงนี่จะเป็นตัวเอานำเข้ามาประยุกต์นะครับ เปลี่ยนแปลงการดำเนินชีวิตของเราได้ให้ของให้ชีวิตของเราเนี่ยมีการใช้ชีวิตแบบพอเพียงมากยิ่งขึ้น ไม่ฟุ่มเฟือยจนเกินไปครับผม
เราเป็นคนของพระราชาเราเป็นราชภัฏสิ่งที่เราปรารถนาก็คือว่า ราชภัฏเนี่ยจะเป็นสถาบัน อุดมศึกษาเพื่อการพัฒนาท้องถิ่นที่เดินตามรอยเท้าพ่อ และภูมิปัญญาของบรรพบุรุษ นะครับ มีหน้าที่ในการ สร้างความ ยั่งยืนสร้างความมั่นคง สร้างความอุดมสมบูรณ์เป็นศูนย์กลางในการพัฒนาท้องถิ่น เป็นคลังความรู้ นะครับ มีครูของแผ่นดินจริงๆ ที่เป็นที่พึ่งของคนในท้องถิ่น รักษาทำนุบำรุงศิลปะวัฒนธรรม นะครับแล้วก็น้อมนำศาสตร์สากลเนี่ยมาประยุกต์มาใช้ให้เหมาะสมกับท้องถิ่นของตัวเอง นะครับเกิดตัวอย่างของความสำเร็จขึ้นใน มหาวิทยาลัย ในตัวบุคลากรทุกระดับ นะครับ แล้วก็ทำงานเชื่อมโยงเป็นเครือข่ายกับคนในพื้นที่ในลุ่มน้ำเดียวกัน นะครับอันนี้คือสิ่งที่ จะเกิดขึ้นจริงในอนาคตนะครับเมื่อเกิดตัวอย่างความสำเร็จขึ้นในราชภัฏราชนครินทร์แห่งนี้แล้วเราเชื่อมั่นว่าราชภัฏอื่นๆที่กำลังทำตอนนี้ที่เป็นคนคนของพระราชาเหมือนกันเนี่ยทั้งสี่สิบแห่งทั่วประเทศนะครับก็จะน้อมนำศาสตร์ของพระราชาทำกันเป็นเครือข่ายราชภัฏทั้งสี่สิบแห่ง วันนั้นครับภาพที่ปรารถนาที่ต้องการต้องการของเราราชภัฏเนี่ย คือการฟื้น ความพอเพียงความพออยู่พอกิน และความสงบร่มเย็นเนี่ยให้เกิดขึ้นบนแผ่นดินพร้อมกัน โดยราชภัฏเนี่ยก็จะเป็นพี่เลี้ยง นะครับเป็นที่ปรึกษาเป็นเพื่อนร่วมในการพัฒนากับการศึกษาทั้งในระบบและนอกระบบทั่วแผ่นดินนะครับเพราะฉะนั้นภาพปรารถนาที่พึงประสงค์ที่สำคัญยิ่งก็คือว่าระบบการศึกษาหรือสถานศึกษาทั่วแผ่นดินเนี่ยจะต้องเป็นที่พึ่ง ให้กับประชาชน เป็นแหล่งที่รวบรวมประดิษฐานปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของพระเจ้าอยู่หัวเนี่ย นะครับ ทั่วทั้งแผ่นดินไทย แล้วก็คืนความเป็นไทย ให้กับคนบนแผ่นดินนี้ นะครับ ผมเชื่อมั่นเช่นนั้นว่าภาพอนาคต จะเกิดสิ่งนี้ขึ้นจริง และที่สำคัญ นี่แหละคือการสานฝัน ของพระเจ้าอยู่หัว นะครับคืนความเป็นไทยคืนความเป็นมนุษย์เป็นคนไทยให้กับประชาชน นะครับและสุดท้าย ประเทศไทยที่มีระบบการศึกษาที่เดินตามรอยเท้าพ่อและคารวะต่อภูมิปัญญาของท้องถิ่น คนไทยประเทศไทย แผ่นดินไทยจะเป็นที่พึ่งของคนทั้งโลก เป็นแหล่งผลิตอาหารที่เลี้ยงมนุษยชาติ เป็นที่พึ่งของมนุษยชาติบนโลกใบนี้ และประเทศไทยจะมีความเป็นผู้นำของโลกผู้นำด้านการสร้างความมั่นคงทางอาหารผู้นำที่มีความสงบสันติ นะครับที่มีความสามัคคี ที่มีศาสตร์พระราชาและภูมิปัญญาท้องถิ่นที่จะนำพาโลกใบนี้ให้เกิดความสงบสันติสุขบนโลกใบนี้ร่วมกันนี่คือสิ่งที่ภาพที่จะเกิดขึ้น ถ้าระบบการศึกษาของแผ่นดินนี้ นะครับและคนในระบบการศึกษาเนี่ยมาร่วมมือร่วมแรงใจกันแล้วสามัคคีกันเขียนตำราลงบนแผ่นดิน นี่ให้ปรัชญาแล้วก็พระราชดำริของพระองค์ท่านหายไปในอากาศ
การพัฒนาคนหรือทรัพยากรมนุษย์ ถือเป็นการพัฒนาที่สำคัญที่สุด และถือเป็นการลงทุนที่คุ้มค่าและยั่งยืน เพราะการพัฒนาอื่นใดก็ย่อมยากที่จะสำเร็จอย่างยั่งยืนได้ หากละเลยและมองข้ามการพัฒนาคนให้มีศักยภาพ คุณธรรม และจริยธรรม การศึกษาเป็นการพัฒนาคนให้เป็นมนุษย์ที่มีคุณภาพ มีความสามารถเต็มตามศักยภาพ การน้อมนำปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้ในการศึกษา จึงเป็นการพัฒนาคนเพื่อนำไปสู่การพัฒนาที่สมดุลทั้งด้านปัญญา ร่างกาย จิตใจ และสังคม สำหรับวันนี้ผมอาชิระประดับกุลต้องขอตัวลาไปก่อน จนกว่าจะพบกันใหม่ในครั้งหน้า สวัสดีครับ